สวัสดีครับ พบกับช่องลุงแอ็กพาแซ่บคือเก่าเด้อครับเด้อ วันนี้จะมาเบิ่งยายผัดกะเพราไก่ น้ำมันหมูด้วยครับเนี่ยไว้ผัดมันจังหอม นี่ครับยายตำพริกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ น้ำมันหมูด้วยครับเนี่ย
ไหนนะ
เหมือนเดิมครับพริกกระเทียม ผัดให้หอมนะครับ หอมแล้วได้แล้วครับที่แล้ว ไปก็ ใส่ไก่ลงไปครับ
ลงนะลงนะ
ตามด้วยนะครับ น้ำล้างครกเหมือนเดิมครับ แซ่บบ่แซ่บมันอยู่หม่องนี้แหละครับน้ำล้างครกนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็ เคี่ยวสักหน่อยนะยายเนาะ
เดี๋ยวข้างหลังเลย
เคี่ยวสักหน่อยนึงให้ไก่มัน สุกสัก 70-80% แล้วค่อยปรุงนะครับ ถ้าชอบน้ำแล้วก็ น้ำมาใส่อีกหน่อยไว้ราดข้าวสวยร้อนๆ ครับมาปรุงกันมาเลย ยายใส่ชูรส <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหลายคือเขาครับ ผงปรุงรสครับรสดีครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวครับ น้ำมันหอยลงไป
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำนิดนึงครับแต่งสี
ใส่น้ำปลา
กะเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องบ่มีสูตรตวงแบบตายตัวดอก คั่วแบบบ้านๆครับง่ายๆมีหยังก็มาเฮ็ดกินครับ สุกแล้วเราก็ซิมเบิ่งขาดหยังเราก็เติมเอาเด้อครับเด้อ เอายายชิมนี่ ยายเขาจะใช้เหงือกชิมนะครับ เป็นไง
อืม
พอดีแล้วพอดีก็โอเค โอ้ยบอกฝรั่งอีกเดี๋ยวหามเลย
ขึ้นมา กินข้าวน้ำปลานิด
โอเคนะโอเคก็
เอาเลยนะ
เอาเลย เผาไหม เก็บเอาครับอยู่ข้างบ้าน งามครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยยายชิมแล้วบอกว่า ผ่านครับแซ่บแล้วว่าแซ่บหลาย สีสันหน้าตาโอ้ย กินก็ข้าวสวยข้าวเจ้าครับราดซอยพริกน้ำปลาลงน้ำปลาพริกแซ่บครับ เสร็จเรียบร้อยครับยายตักทีนี้ เบ้ยบ่ ถึงจะแซ่บหลาย เรียบร้อยครับ หน้าตา มาเด้อครับเด้อแซ่บๆนำกันครับ ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยว ฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับเด้อคันมัก ช่องลุงแอ็กพาแซ่บครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ